หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรนะฮะก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลย นี่เลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรและก็บัตรสร้างห้องห้าใบนั่นเองนะครับก็จะได้เป็นรางวัลกิจกรรมของวันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกสามนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครนะฮะอยากได้ฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่
Chegou a hora,
Channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมันอยู่ในเกม
solta o som.
Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับ เพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลย
Chegou a hora, solta o som.
ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใคร นะฮะอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้า
Chegou a hora, solta o som.
ไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะฮะพี่จะมีการแจกเพชร
Chegou a hora, solta o som.
หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองแล้วก็จะมีการแจกในสองเป็นแพ็กเกจครับเป็นในสองของแพ็กเกจอันนี้เลยนะครับเป็นในสองปราณเพลิงชายนั่นเองนะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับอ่าจำนวนห้าแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็จะมีเซตปราณเพลิงหญิงนะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเหมือนกันนะครับราคาก็จะแจกห้าเพชรเหมือนกันเนาะก็จะได้ทั้งชุดครบเลยนะฮะเออครบเลยนะครับอยากได้อันไหนบอกพี่นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในสอบเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกไม้เนี่ยหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะเป็นแบบไหนได้หมดนะบอกพี่ได้เลยนี่ก็เป็นเซตอาวุธ Midnight Mafia นั่นเองนะครับเป็นเซตปราณเพลิงเนาะนะครับนี่นะโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะแล้วก็พี่ยังมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับเราเป็นในสองชุดก็แล้วแต่ได้หมดนะครับเออ โอเคแล้วก็พี่มีกติกาสี่ข้อนะครับผมในการรับของรางวัลพวกนี้ กติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สอง กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเหตุผลว่าทำไมอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นพี่พาไปอัปเดตเกมก่อนแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก่อนอัปเดตเกมขอพาดูโค้ดก่อนดีกว่านะฮะโค้ดนะครับอย่างแรกเลยเป็นสองของ เอ เค ครับเป็นสอง เอ เค The Flaming Dragon นะฮะบวก damage สองบวกอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะครับนี่เลยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ SCAR SCAR ครับผมเป็นในส่วนของ SCAR Arctic Titan นะฮะบวก damage หนึ่งบวกอัตรายิงสองลบ magazine หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสอง เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี นะครับเป็นในสอง เอ็ม พี ศูนย์ Flashing Splash นะครับบวก damage สองบวกอัตรายิงหนึ่งลบระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสอง เอ็ม ซี หนึ่ง Griffin Fury นะครับบวกอัตรายิงสองบวกระยะหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skin ปืนนะฮะแล้วก็คอลเลคชันครับผมคอลเลคชันจะมีในส่วนของเป็น ท่าทางนี่เลยนะครับเป็นกังฟูไฟนะครับพอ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 นี่เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์อันนี้นะครับอ่าท่าทางมานั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup นะครับอืมข้าคือแชมป์นะครับแล้วก็ที่เด็ดของเราเลยครับผม หนึ่งหมื่น เพชรครับสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับสำหรับอ่าตรงนี้เนาะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับในสองโค้ดของเราอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาอัปเดตเกมก่อนแล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่อัปเดตเข้ามาเป็นในสอง skin ปืนนี่เลยอ่ะเป็นสอง skin ปืนอืมเขาเรียก skin ปืนอะไรนะเฮ้ยอันนี้มี เฮ้ยอัตราการยิงหนึ่งเป็นอักซ์นะครับผมอักซ์นะฮะอักซ์อักซ์ <laughs> โอเคเป็นอัก แล้วก็จะมีในส่วนของเป็นลูกซองนะครับแล้วก็ระเบิดนะฮะก็ไอวอลโรโบพวกนี้เนาะนะครับเฮ้ยตอนนี้มันมีแบบสุ่มซูมเข้าซูมออกได้เลย <laughs> โอเคนะประมาณนี้นะครับก็พี่จะขอเลือกสองอันนี้ก็แล้วกันแต่พี่จะไม่เอาเนาะนะครับ มาเลือกที่สองอันใช่ไหมโอเคนะกดเลือกไปก็กดหมุนไปเลยเก้าเพชรนะครับที่เผลอไปดิโอ้โห ไปอีกนะครับอีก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  อัพ โอ้โห กดเปิดโอ้โหเจ็ดวันกดหมุนไปต่อครับผม อือหือ โอ้โหได้หมวกโง่ๆเก้าอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับตอนนี้ อือหือ สองร้อยเก้าสิบเก้าต่อครับปึ๊บปึ๊บ ระเบิดโอ้โหสวยเฮ้ยมีแล้วเหรอ เอาพี่มีแล้วเหรอระเบิดเนี่ย ชึบได้อักซ์มาแล้วนะครับตอนนี้ได้อักซ์มาแล้วอักซ์นะฮะอักซ์ แล้วก็เปิดตึ๊บอือหือ แล้วก็ลึบอือหือ เอ้ยโอ้โห โลโบได้มาแล้วอ่ะผมได้ครบแล้วอ่ะโลโบอ่ะ หมดไปสามพันเพชรนะครับโอ้โห นี่เป็น อ่า ลูกซองควงเนาะเป็นลูกซองควงนะครับอันนี้เป็นลูกซองควงไหนเอ่ยขอดูก่อนลูกซองควงอันนี้บทระยะสองลบความเร็ว reload ลบบวกความเร็วเคลื่อนที่เนาะอืม เหมือนลูกซองควงดีแท็กเลยอะ ลายเดียวเลยอะดูดิ ลายแบบคล้ายกันมากนะครับเออนะครับ ช่างมันนะครับก็ใช้นี่เหมือนเดิมนะครับโอเคนะถือว่าของต้องมีนะครับของมันต้องมีเนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นเซตปลานนะฮะเป็นเซตปลานเพลิงนั่นเองนะครับนี่นะปลานเพลิงชาย กดซื้อไปเลยดีกว่านะครับมีมีส่วนลดด้วยเนาะ ส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรครับกดซื้อไปนี่ อ่าก็เป็นเซตปลานเพลิงชายนะครับนี่เดี๋ยวค่อยเปิดกันนะครับแล้วก็ปลานเพลิงสาวนะครับปลานเพลิงผู้หญิงเนาะนะครับอ่ะร้อยลบร้อยห้าสิบเพชรซื้อไปนะครับ นี่นะครับเซตปลานเพลิงหญิงนะครับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อันนี้เจ็ดสิบแปดไม่ซื้ออ่ะ ก็นี้นะครับสิบกล่องเดี๋ยวพี่ขอลองสิบกล่องพอนะครับ สิบกล่องกดเปิดไป อือหือเฮ้ย เอาจริง เย็ด ถาวรก็มานะฮะจังหวะนี้นะครับผมอ่ะโอเคได้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะมันไม่ คือ ไม่รู้ดินะฮะช่างมันนะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืนพวกนี้นะพี่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะไม่มีนำกลับมาขายแล้วนะครับอันนี้บอกระยะสอง บวก damage ดีกว่าเนาะอันนี้บวก damage magazine ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็ว reload อ่ะอันนี้ดีกว่านะครับสวมใส่นะครับนี่เลยนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวจัดนะเฟี้ยวจัดนะครับบอกเลย นี่นะเฟี้ยวจัดอือ อ่าก็ไม่มีนำกลับมาขายในอนาคตนะครับแล้วก็มีในส่วนของคาบุกินะครับ คาบุกิตรงนี้ อ่าคือ เอามา resell นะครับเอามา resell ขายนะ โอกาสมาก ห้าสิบแปด อาชีพในเซ็ตโง่ๆแล้วก็อันนี้พี่จะสุ่มให้ดูแค่แบบแค่ขำๆเอ้ยได้เซ็ตบูเฝิงเฟิงหลางนะครับ ปึ๊บ อะไรเนี่ยรองเท้าวาสนา เอาพี่สุ่มให้ดูเสียห้าสิบเพชรกันแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ลองเสียห้าสิบเพชรกูหมดไปสองร้อยเพชรเลยเนี่ย <laughs> ลองเสียห้าสิบเพชรนะครับ สองร้อยเพชรกว่าแล้วนะครับสองสามร้อยเพชรแล้วฮะ ปึ๊บ ไม่ได้นะครับได้ยากอยู่นะนะบางคนเห็นก็ได้ง่ายๆนะครับเออนะเห็นบางคนแบบ ง่ายๆได้ได้ง่ายกันมากบางคนเนาะ แต่ว่าพี่ได้ยากนะครับสำหรับพี่เนาะโอเคประมาณนี้แหละเหลือเพชรไว้แค่นี้นะครับแต่ก็ มีในส่วนของเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้เป็นชุดดีโวใหม่ไม่ใช่ชุดดีโวดิเป็นชุดเดมอรยอใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะ อือหือ ยังไงอ๋ออีกทีครับ อะชึบโอ้โหเอ้ยเอ้ยตอนนี้อันนี้สีทองจะไม่เป็นสีทองแล้วนะครับเฮ้ยดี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 นะครับ อือหือ โย โย อันแน่ เกลือจัดนะ ชึบ อือหือ ไปอีกทีนึง อือหือ อย่าบอกนะว่าต้องสุ่มถึงโอ้โห เฮ้ยไม่ออกจริงดิ อะชึบอือหือไปทีเผลอบ้างอะ ทีละหนึ่งบ้างทีละหนึ่งบ้างทีละหนึ่งบ้างทุกคน โอ้โหไม่ได้วะไม่ไม่ได้วะทุกคนไม่ได้ฮะอ่ะอีกทีหนึ่งฮะ อือหือ ตึ๊ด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 จ้าตุ้มเป้ โอ้โห ไม่ได้ครับ อ่ะ โอ้โห ไม่ได้จริงดิ อ่ะครั้งสุดท้าย เอ๊ะมาแล้วนะฮะ จิ้ม อ้าวลูกแก้วเหรอ โถไอ้ชาย หนึ่ง สอง สามมาแล้ว อ๋อ ไม่คิดไม่ฝันว่าผมต้องมาแบบได้ตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเศร้าใจ โอเคช่างมันนะฮะถือว่าได้ได้ลูกแก้วมาด้วยก็ดีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะแลกอะไรมีสิบเจ็ดลูกเลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะแลกอะไรเหมือนกันนะสิบเจ็ดลูกแล้วนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก อืมแล้วก็อีกสิบเอ็ดวันจะมีสองซื้อ Lucky World ใหม่เข้ามานะครับ อันนี้ก็เราลุ้นกันเอานะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ขอซื้อในส่วนของอันนี้หน่อยกันแล้วกัน สัก อ่า เท่าไหร่เดียว ซื้อได้สามร้อยก่อนแล้วกันเนาะเก้า แปดเก้าแปดเก้านะครับปึ้มเรียบร้อยนะครับสามร้อยแล้วแล้วก็สามสามสาม สามร้อยสามสิบสามนะครับตึ๊ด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 กาตุเป้สาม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 ปึ๊บ สามโอเคเรียบร้อยครับสามสามสามแล้วโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ item code อยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาแค่ item code ไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว จืดจืดจืดกาตุเป้ อืม